สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ LTG SHOW นะครับ มาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับวันนี้ลุงโอ๋ก็จะไปตกปลา ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ที่ปทุมธานีนะครับแถวอำเภอสามโคกเราก็จะเลาะขึ้นไปเรื่อยๆโดยใช้ เรือนะครับเป็นเรือเรือหางยาวไฟเบอร์นะครับแล้วก็มากับไต๋นัทเขาบอกว่าช่วงนี้กระสูบพอมีตัวแล้วลุงโอ๋ก็อยากจะมา test คันของเราด้วยนะครับว่าคันของเราเนี่ยจะสามารถที่จะ พิชิต เจ้ากระสูบแม่น้ำได้หรือเปล่านะครับ ยังไงก็เพื่อนๆคอยติดตามเรานะครับ ตอนนี้เราก็อยู่สะพานปทุมหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะไปลงตี เหยื่อปลอมกับไต๋นัท นี้เราเอาคันที่มาประกอบชุดด้วยกัน เป็นคัน แบรนด์เขาเรียกว่าแบรนด์ของ เอช ดี หรือ HANDING นะครับรุ่น WindRunner นะครับ เวทเขาก็จะแบบ ทำมาไม่เหมือนใครนะครับเป็นเวทห้าถึงสิบแปดนะครับรุ่นนี้ซีรีส์นี้ก็จะมีทั้ง bait ทั้ง spin เป็นแบรนด์ของ ไต้หวัน
ตีใส่กำแพงเลยครับ เอาให้โดนเลยครับ เดี๋ยวเรียกกำแพง ได้ ได้ โอ้ยมีไซส์มีไซส์
ดูคันนะครับ ลายไลเนอร์นะครับ กับกระสูบ สวยๆเลยครับสวยๆนะดู
มันเอาอะไรพี่เอาตัวอย่างเงี้ย
อ่าตัวนี้มี
ระวังขาระวังขาระวังขาตื้อขาตื้อ
คันแบรนด์ HANDING นะครับ แล้วก็รุ่นลาย
วิลลันนิ่ง
วินเลนเนอร์นะครับนักวิ่งลมกดแล้วก็ใช้รอกโอมาโต้นะครับโอมาโต้กอล์ฟเบอร์พัน กับเจ้ากระสูบนะครับริวกิของเรา กระสูบแม่น้ำครับสวยงามมากๆเลย นะตามหาแต่เช้าแล้วนะครับเรามาโดนของฝั่งนี้นะครับ ผู้แพ้ไม่จำเป็นต้องตายเสมอไปนะครับ โอ้ย ไปหน่อยลูก
เนี่ย
หนึ่งแต้มครับ <laughs> กับไต๋นัทของเรานะครับ รอดไหมเนี่ย
สวยสวยสวย
เหี้ยเอ้ย
ไหนพี่กัดอ่ะ
กินเลย ตัวไม่ใหญ่
ยังกินไข่อยู่เลย อุ้ย
โอ้ย
อันนี้อันนี้เรียกโจรโจรมุมตึกป่ะครับ
โอ้สู้ครับสู้ครับ ใช่ครับ สู้น่าดูเลยครับตัวนี้
แบบอยู่ข้างเสาอ่ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้โห
เดี๋ยว
กินแบบตกใจอ่ะ
อ่อนๆหน่อยหวานๆ
อ่าเรื่อยๆครับเรื่อยๆ
อุ้ยนี่นี่นี่นะฮะโอ้โหคันตัวนี้ใช้ได้เลยครับ
อืมอืม มีไซส์มีไซส์
โหใหญ่เหมือนเดิม
นะครับนี่อีกเหยื่อหนึ่งนะตัวนี้ น่าดูคันนะครับปลากระสูบ กระสูบแม่น้ำนะฮะดุมากเลยนะครับ
ใช่ปลากระสูบเหรอติดแล้วติดแล้ว
เอ๊ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ติดเอาติดแล้วติดแล้วช้อนเลยเออ โอ้โห
เป็นไงเป็นไงอันนี้ช้อนด้วยความเก๋าเนี่ย
โอ้สงสัยถนัดการช้อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จ้า
อันนี้เป็นเหยื่อของไดว่านะครับตัวนี้ ลงไปปุ้มเลยฮะ เหยื่อเหมือนแบบ ซุ่มโจมตีอยู่นะครับปลาพวกนี้จะซุ่มอยู่ตามตอไม้ตามโขดหินหรือว่าตามผนังกำแพงนะครับ
นะครับได้ได้กำแพงนี้ครับ
ก็จะออก
อืม
ผนังกำแพงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะครับ ไซส์สวยๆนะครับ
อันแน่อันแน่
เอาอีกแล้ว
เกี่ยวเล่นมุกแบบเมื่อกี้เลยอ่ะ
ล้อกำแพงบ้านเรา กัดไม่โดนเราไม่โดนหมุนเลย
พี่หนุ่มเหรอ
ของผมเหรอ
ใช่
เออนั่นไงขึ้นเลย
วันนี้มันเป็นยังไงวะ
อ๋อ
น้ำหมุนเลย
อืม
แต่ตัวเล็กมันก็กัดพี่กัดตัวแล้วกัด
อืม
ของพี่โอ๋มันเป็นกระเพนค่อยๆลง
ใช่ใช่
เฮ้ยโห
โอ้ยพี่โอ
<laughs>
โอเค
ขับที่อะไรวะ
ใช่เหรอ
ก็เสือไง
กัดกระเสือ
ปลาเสือเข้าไปเมื่อกี้เหรอ
เออ
ตายแล้วสงสารปลาเสือ
มันออกมา
<laughs> สี่ตัวออกมาตัวเดียวนะ
ไม่เลย
โอ้ นี่ตกลงมันใส่ลำโพงหรือเปล่า
ในเนี้ยแหละแต่จะเอายังไงจะล้วงยังไง
เดี๋ยวมันก็ออกมา
พี่โอเก็บไปสองอย่างแล้วเว้ยสองพันสองพัน
อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ
โอ้โหตัวน้อยหนึ่งแม่งยังกินอ่ะ
ดูความโหดของมันนะครับ นี่ฮะเก็บหมดฮะ เดี๋ยวตัวนี้ ดุมากนะปลาเสือเนี่ย พวกนี้มันจะมีน้ำลาย พ่นน้ำพ่นใส่ใส่เหยื่อ ใส่พวกแมงปอแล้วให้แมงปอตกลงมาแล้วก็มากิน
เมื่อกี้ที่ตุ้มๆอาจจะเป็นปลาเสือกัดอะไรสักอย่างก็ได้นะ
มันไม่โอ้ยมันเสือยักษ์แล้วมึง นี่ตีระยะประมาณจากยี่สิบเมตรนะครับ แม่นครับเข้ารูเลยฮะ หลุดแล้ว
ตกปลาตกกุ้งตกปลา
มาเนี่ยในกระชัง
ปลา
อยากได้ไหมวะ
โอ้โห
ปลาอะไรวะ
สูบน้อยป่ะ
กระสูบกระสูบ
น่าจะเป็นปู
อ่าเห็นไหมครับ
อืม
โหเมื่อกี้ที่มันขึ้นขึ้นน้ำอยู่เมื่อกี้เนี่ยครับ อันนี้โฉบมานะครับ
อืม
โดนใต้คางเห็นไหม
เห็น
นี่โดนใต้คางเลยโฉบอันนี้จะเขาเรียกว่าโฉบฟึบ โฉบเข้ามาแล้วก็โดนพอดีครับ
ยกเลย
ปล่อยเลยนะพี่
ยกเลยนะครับนี่เรายกให้ดูนะครับ ตัวนี้ เป็นกระสูบ กระสูบขีดมั้งเนี่ยเนี่ยฮะไม่ใช่กระสูบจุดนะมีขีดข้างลำตัวแล้ว มองเห็นไหม
ใช่เห็น
เออนี่กระสูบขีด นี่มันก็จะมีกระสูบอยู่สองสายพันธุ์พวกกระสูบขีดกับกระสูบจุดนะครับ กระสูบจุดก็จะเล็กๆหน่อย
พาเข้าแค่นี้นะพี่ชายเข้าข้างใน ลองหมดกันว่าอะไร
อืม โอ้ข้างในมีเรืออีก
แรง
สีส้มแป๊บเลย นี่พี่ตรงนี้เลยพี่
ใช้คัน สักห้าฟุตหกจะดีกว่านะครับหกฟุตก็ยาวๆไปนิดนึง
ร้านใกล้ๆอร่อยนะ
ใกล้ๆนี่เหรอ
นะ
ร้านไม่อร่อยก็เยอะนะเดี๋ยวเห็นได้ ใหญ่กว่านั้นไม่เคยเจอ หาครับ
เฮ้ย ไอ้ตัวถ่ายทันป่าวะ ทันป่าวะ
ไม่ทัน
ครับตอนนี้ก็เราตกปลากับไต ไตนัทมาแล้วนะครับไตนัทเจ้าพระยาแล้ววันนี้ก็มาช่วงเวลาพักเที่ยงกันนะครับเราก็จะมากินอาหารกันที่นี่นะครับเป็น ร้านเขาเรียกว่าริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับชื่อร้านท่าเรือนะครับท่าเรือ
ครัวท่าเรือ
อ่า search ในเน็ตได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราได้กระสูบไซส์ประมาณโลกว่าๆนะครับไซส์เล็กๆเราปล่อยไปหมดแล้วเดี๋ยวไซส์โลกว่าๆเนี่ยเราจะเราจะเอาไปทำกินกันมื้อเที่ยงนี้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆเนี่ยอยากจะมาตกปลากับไตนัท ไตนัทเจ้าพระยาเนี่ยก็ คอมเมนต์จากไตนัทได้นะครับว่าอยากมากินร้านอาหารร้านนี้เพราะว่าร้านนี้บรรยากาศริมแม่น้ำเลยบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ หาไม่เจอเหรอ
เจอสิตัวตอกจะใหญ่
ไม่ใช่ gripper เออ
อ๋อเจอเจอ
นี่นะครับ <laughs> อันนี้ฝีมือลุงโอไม่อยากจะโม้นะครับเดี๋ยวจะเอาไปทำกันตอนนี้เมนูเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรนะครับเดี๋ยวเผื่อไป ฟังจากเอ่อทางเชฟของทางที่นี่เขาจะแนะนำว่าปลาชนิดนี้จะทำอะไรอร่อยแต่จริงๆเรามีเมนูอยู่ในในใจอยู่แล้วว่าอยากจะกิน เป็นต้มยำนะครับ ปลา เข้าตรงไหนครับนี่เหรอ จะปลาไปทำ
เอ่อนิว ให้ใครมารับปลาไปหน่อย
นี่ครับนี่เชฟนะครับ ปลานี่ทำอะไรอร่อยดีครับ
พี่ชิด พี่ลิน
ครับ
เนี่ยที่เขาถามว่าปลานี่ทำอะไรอร่อยดี
ต้มยำได้ไหมเป็นกระสูบ
เอาสูตรเหรอ
ใช่
ต้มยำก้างมันเยอะอ่ะพี่
ใช่ใช่ทำลาบได้ไหม
อ่าทำลาบได้
ลาบเนาะทำลาบดีกว่าเพราะว่าอาจเป็นแปลว่าเชฟใหญ่เขารู้แล้วครับว่าปลาที่เนี่ย
ได้
ก้างมันเยอะถ้าไปทำต้มยำเนี่ย ก้างอาจจะกินยากนิดนึงแต่ถ้าเอามาสับให้เป็นละเอียดเนี่ยแล้วก็แล้วก็มาทำทำเป็นลาบอ่ะจะอร่อยเนาะ
อ่า ทำให้ละเอียดแล้วก็ ใช่
อันนี้ฝากทำด้วยแล้วกัน
ฝากครับ
ใช่
เดี๋ยวคุยกับอ่าผู้จัดการข้างนอกก็ได้นะครับคุยกับ
ที่คุยบอกเขาแล้วครับบอกเขาแล้วใช่ใช่
บอกแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นอ่าให้น้องดูให้น้องจดมาว่าปลาตัวนี้พี่จะทำอะไรมั่งผมจะได้รู้ว่าปลาหนึ่งตัวพี่จะต้องการทำอะไรมั่ง
อ๋อลาบอย่างเดียวก็พอแล้วครับ
เอาลาบอย่างเดียวนั่นหนึ่งตัว
แล้วทำต้มยำได้ปะล่ะต้มน้ำ
แล้วก็หัวมันต้มต้มต้ม
ต้มยำนะ
ต้มต้มยำน้ำใสก็ได้
อ่าอ่าอ่าโอเคอันนี้พี่วางไว้ตรงไหนเนี่ย
ครับใส่ในอ่างเลยพี่
เชฟเขาเชฟเขากำลังยุ่งๆอยู่นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราดูตอนสำเร็จดีกว่านะแล้วค่อยมาชิมกันนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ เจ้าของร้านใช่ไหมครับ ก็นะครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับ
จ้า ทำต้มยำใช่ไหมคะ
เอ่อต้มยำกับลาบเมื่อกี้เชฟเขาแนะนำมาว่า เอ่อปลากระสูบอ่ะเวลาทำต้มยำอ่ะก้างมันจะเยอะนะครับแต่ว่าถ้าทำลาบสับให้ละเอียดอ่ะแล้วก็ทำเป็นลาบก็จะอร่อยกว่าแล้วก็หัวมันอ่ะเอาไปทำต้มยำ
ได้เดี๋ยวลองดู
ครับผมจะอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กัน
เมื่อวานนี้ร้อนมากนะไม่มีลมไม่มีอะไรเลย
เมื่อวานเป็นไง อ๋อลมเพิ่งมาวัน
อ๋อ
เมื่อวานตกมาร้อน
นี้
เช้านี้ก็ทำท่ามันจะร้อนอยู่เหมือนกันนะ
สบายแล้วพี่โอ
ใช่ใช่
นี่ครับอาหารเราเสร็จมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอเมนูที่เราตกมาได้วันนี้เราก็จะมีปลาช่อน แกงส้มแป๊ะซะนะครับแล้วก็ ปลากายนะครับเนื้อปลากายผัดฉ่าแล้วก็ไข่เจียวหมูสับ ชิมก่อน อืม
เป็นไงพี่ แซ่บนะ
รสชาติเหมือนไข่เจียวเลยนะ อืมอร่อยอร่อย เดี๋ยวชิมดูหน่อยแล้วกันนะ
เออเนอะ
โอ้เนี่ยอืม
มันเหมือนต้มโคล้งนะเพราะมันใส่หอมใหญ่
อืม
ใส่ พริกแห้ง
อืม
อันนี้ใบอะไรนะโหระพา
ใบโหระพามันจะทำให้ฉุนขึ้น
โหระพา
มีมะเขือ อืมลองชิมกันหน่อย น้ำลายสอให้คอใต้ลิ้นเลย มันออกเปรี้ยวๆแต่ว่ามีความหวานหวานเกิดจากเนี่ยมะเขือมั้ง มะเขือหรือ
บอก
น้ำน้ำก็น้ำน้ำก็ปีบอกก็ไม่รู้อะ
เพราะอะไร
อืมออกหวานหวานหน่อย
ชิมใหม่พี่ชิมใหม่
นี่ครับส่วนนี้ครับ อันนี้คือ ไม่อยากคุยฝีมือลุงโอเองครับ <laughs> คุยแม่งเยอะๆ นี่ครับปลากระสูบ อืมจะได้นะครับ แล้วเผื่อ เพื่อนๆอยากได้ปลาอะไรขึ้นมาเนี่ยมาให้ที่นี่ทำก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอดูอีกเมนูหนึ่งนะวันนี้เขาเอากระสูบไปทำลาบ
ใช่ครับอย่างกับญี่ปุ่น
นี่อีกเมนูหนึ่งนะครับนี่ก็คือลาบปลากระสูบอ๋อปลากระสูบเขาเอาไปเหมือนเอาไปทอดก่อนนะ ไปทอดแล้วก็เอ่ออะไรนะ ไปยีมั้งหรือยังไงครับหมูเรียกไม่ถูกอ่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปด้วยนะครับ
เหมือนเหมือนทำปลาดุกฟูเลยพี่
อืม
เหมือนทำแบบปลาดุกฟูเลย
สวยงามสวยงาม เดี๋ยวลองชิมดูก่อนแล้วกันนะ
สวยสวยสวย
สวยจนไม่อยากจะกินนะครับเสียดายนะครับสวยงามดีนะร้านนี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นี่ใส่เยอะ
จัดจานสวยนะอืม
อืมอร่อยอร่อยจริงอันนี้อร่อย ชอบมากกว่านี้
อ่า
ลาบเพราะว่า มันมีความกรอบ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 แล้วก็ เอ่อมันข้าวคั่วแล้วก็เขาปรุงรสได้อร่อยมากนะครับ
โอ้ทำสวยมากเลย
ก็ก็คือเหมือนทำเป็นไอ้นี่ไปได้เลยอ่ะเป็นเมนู น่าจะเป็นเมนูหลักที่นี่ถ้าคนชอบกินนะเนี่ยแนะนำเลยว่า ตกกระสูบแม่น้ำเนี่ย เจ้าพระยามาเนี่ย มาทำที่เนี่ยอร่อยครับติดใจแน่ๆนะครับ
ขอกินปลากายก่อนแล้วกัน
อืม
เออ พี่เอามาป่ะ gripper
ขนมเราครับ
โดนแล้วจ้าโดนแล้วจ้า
ยังกัดลูกปลาอยู่
อ่าใช่ใช่
กันเลย
สู้ด้วยครับโอ้คันโอ้โห
โอ้ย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 
โอ้ดู action คันครับ โอ้โห
โอ้ยดูคันดิดูคันดิ
เอาอย่างเลยอย่างเลย
มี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 หางเรือ
โดนไหม
โอ้ย
เอาเรื่องเนี้ย
ดูดู
คันนะครับโอ้โหคันอะไรครับ
คันวินเนอร์
วิลเลนเนอร์นะครับ
ครับ WindRunner ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยกยกไป
ตัวแรกนึกว่าตัวเล็ก
อืม
แรงดีแรงดี
ออกก่อนนะออกก่อนนะ
เสือครับเสือครับ คือใครเนี่ย
ยังไม่เห็นพี่
เล็กกว่านี้
โอ้ยใหญ่อันเนี้ย
ใหญ่ ลงแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาหน้ากากออกหน่อยไหมครับจะได้เห็นหน้า
อือหือ
นี่ดู action คันครับ
มือไม้อ่อนไปหมดแล้วอะ
โอ้ใหญ่ เห็นละโชว์ละ
อุ้ยอุ้ยพี่โออุ้ยพี่โอ
ฟี่เดี๋ยวที่โทฟี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ลายจุดอันนี้จุดเห็นชัดเลย
สูบเจ้าพระยามาแล้วจ้า ถึงนั่นนะถึงนั่นนะ
อันนี้ขีดหรือจุด
โอ้โหโดนอีหมาแชทเนี่ยนะ
ยังไม่หลุดอ่ะ
สูบขาวขาวจั๊วเลย
ใช้นี่โลกว่า
ใหญ่กว่าพี่โอ๋ป่ะ
ใหญ่กว่า
โอ้ยใหญ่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 
ตักเองเลยนะครับ ตักเองนักเลงพอครับ
พอจะตักมาให้ตัก
เราจะตักก็ไม่ยอมให้ขึ้นอีกได้แล
โอ้สองโล้ได้เนี่ย
ว กระสูบเจ้าพระยาได้แล้ว
ตามหามันนาน
ตามหามานาน
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
ได้ไหนนะ
น่าจะลงเจ็ด
ทีมทีม สังเกตนะครับ
เดี๋ยวผมว่าเหยื่อก่อนดีกว่านะมีหมาแชท เป็นเหยื่อสับเพนนะครับตัวนี้ ของ ลุงโอเลย โอ้โหโอ้โห ได้ไหมสองโลได้ไหมอ่า สองโลแล้วพี่โอ
พับแล้วเห็นไหมเสียงดังแล้วเว้ยเสียงดังมาทันตา
อ่า
เอาละไปอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ
โอ้โหตามไม่ทันเลย
ได้เลย
ตามไม่ทันเลย
อ่านี่ฮะสารพัดปลาครับวันนี้ ใครบอกว่าตะเพียนทองไม่กัดเหยื่อปลอมนะครับไม่จริงนะครับแต่ตัวดุเลยนะ ความเข้าใจของเราบางทีคิดว่าปลาล่าเหยื่อฟันต้องคมนะจริงๆไม่ใช่นะพวกนี้ไม่มีฟันนะ ขึ้นมาดูนะครับ
กัดบอดี้พี่
ชอบดีไหม
ช็อตด้วย
สวยงามนะตัวนี้
โอ้ สวยเนาะ
เป็นสีทองนะครับตัวนี้
ไปทางบ้านรอด
เลี้ยงกับปลาทองนะเที่ยงเลยปลาทอง
ที่มัน
สวย ฮะ
ถ้าไม่ติดแบบ
ก็น่าโดนปลาช่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรือเข้าไปจับพี่แป๊บนึง
เอาละครับ สู้แล้วครับ
ตัวเล็กตัว ตัวนี้ปล่อย
เนี้ยสวยๆครับสวยๆ action สวยๆนะครับกับ กระสูบแม่น้ำนะครับ <laughs> แต่ตัวนี้ก็ใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดหน่อยนะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวตัวนี้เราจะปล่อยนะครับ
มันค่อยๆมาแล้วพี่มันค่อยๆมาแล้ว
มันค่อยๆโตแล้วใช่ไหม
ใช่
อันนี้ฮะติดเบ็ดสองอ่าโฉบใต้คางอีกแล้วนะครับตัวนี้
ระวังขานะครับระวังขา
ตั้งยกให้มันลอยไว้พี่อย่าให้มันดิ้น
ยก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 ให้
ยกลอยไหม
ฮะ
ยกให้มันลอยไปเดี๋ยวมันดิ้นโดนขาพี่
จะไม่ดิ้น
ไม่เจ้าครีม ครีมอยู่เธอแบบ
อ่ะเจอ
ไม่ได้แล้วพี่
เดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับตัวนี้นะฮะกระสูบ กระสูบแหวนใหญ่กว่าเมื่อกี้นี้หน่อยนะฮะ เอาไปทำพันธุ์เพื่อนลูก นะฮะ คัน WindRunner นะครับ เป็นคันเขาเรียกว่าคันสารพัดประโยชน์นะฮะตกได้สารพัดปลาชนิดนะครับเพราะว่า action เขา ก็ แปดห้าสิบแปดนี่มันก็คือ weight ค่อนข้างแข็งนิดนึงนะฮะ
หน้าหาด
นี่เราจะไปตกปลาแบบปลากดก็ยังสสนุกเลยนะครับเดี๋ยวลุงโอจะมีโปรแกรมเอาคันรุ่นนี้ ไปตกปลากดแม่น้ำกับไต๋นัทอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอ้ยท้องท้องเรือคมไหมท้องเรือคมไหม
ต้องเดินรอบเรือไหมครับ
เวทแปดสิบห้าครับเวทแปดสิบห้าหักไหม
ติดๆเลยครับติดๆเลยครับ
หักไหมหักไหมหักไหม ได้เสียวกันนะ
โอ้โหเอาละเทสหนักเลย
ยกลอย
เดี๋ยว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 ผมไม่แน่ใจว่ามันแน่นไหมเปิดได้แล้วเหรอ อ้าว
นี่มันก็วนอยู่แถวนี้เลยนะ
ครับตัวที่สี่แล้วครับ โอ้โห ตัวที่สี่แล้ว
นี่ถ้าใครอยากมาตกที่นี่ก็
ตามลุงโอมาติดติดครับหายใจลดต้นคอเลย
ใครอยากได้นะฮะก็มาที่
นี่
นัดเจ้าพระยานะครับเดี๋ยวลุงโอจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างให้นะครับนี่ฮะพามาเราสนุกสนานนะครับไม่ผิดหวังเดี๋ยวลุงโอจะมีโปรแกรมทดตกกับ
gripper อยู่ไหม
ปรากฏเขาอีกทีนะ
gripper อยู่ gripper
ไปครับ
ติดนิดติดนิดเดียวนะ อ้าว
เอ้ยไม่ต้องช้อนได้ไหมแบบเอา gripper หนีบขึ้นมาได้ไหม
ได้เมื่อกี้ก็หนีบไปแล้วตัวหนึ่ง
เออจะได้ดูแบบสวยๆ
หมดแรงแล้ว
นะ โอ้ยโอ้ยแขนสั้น ชอบจัง
อันนี้หมายเรือจม เรือจมปากปากคลองครับเหนียวอย่างเดียว กระสูบก็ล็อกขอบอย่างเดียวเลยเนี่ยกระสูบใหญ่เยอะ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดสั่นกระดิ่ง
ให้พวกเราด้วยนะคะ